ใครเคยได้ยินความลับของการชะลอแก่ด้วยกฎ 888 บ้างคะ 8 อันแรกคือการกิน 8 ชั่วโมง คล้ายๆกับการทำ IF เขามีเคล็ดลับว่าให้เรากินภายในระยะเวลา 8 ชั่วโมงระหว่างวัน มีการศึกษาวิจัยทั้งวารสารทางการแพทย์แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ ได้ทำการศึกษาวิจัยมาหลายงานวิจัยมากเลยค่ะ ว่าการกินให้น้อยลงทำให้เราแก่ช้าลง แต่ไม่ใช่เพียงแต่กินน้อยเท่านั้น จะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ วันหนึ่งเนี่ยแนะนำให้กินผักผลไม้ประมาณวันละ 400 กรัม แต่ถ้าใครที่กินผักยากนะคะ แนะนำให้ทำเป็นน้ำผักผลไม้ปั่น ถ้าใครรู้สึกว่ามีผักผลไม้แล้วเกิดอาการเหม็นเขียวเนี่ย แนะนำให้ใส่โยเกิร์ตเข้าไปนะ สูตรการปั่นน้ำผักผลไม้ก็หาได้ทั่วไปเลยนะคะ ตาม YouTube หรือว่าตามแพลตฟอร์มเว็บไซต์ต่างๆ 8 อันที่ 2 คือการใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลา 8 ชั่วโมง ใช้ชีวิตให้มันมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเดินทาง การออกกำลังกาย ไม่เครียด การทำงานหนักเกินไปเนี่ยทำให้เราต้องมาซ่อมสุขภาพภายหลังนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการหักโหมทำงานหนัก ถ้าวันหนึ่งเราป่วยขึ้นมาเนี่ย ที่ทำงานเขาก็หาคนมาแทนเราได้นะ อย่าไปทุ่มเทให้กับการงานมากมายขนาดนั้น จนลืมรักษาสุขภาพ หรือบางคนทำงานหนักมาก จนวันหนึ่งต้องเอาเงินเก็บของตัวเองมาซ่อมสุขภาพ 8 สุดท้ายคือการนอนค่ะ นอนอย่างน้อย 8 ชั่วโมงในแต่ละวัน การลงทุนนะคะในการนอนก็คือการซื้ออุปกรณ์เครื่องนอนนะคะ ให้เราเนี่ยนอนอย่างมีประสิทธิภาพ ใครที่มีปัญหาเรื่องปวดคอ ปวดหัว หรือว่ามีปัญหาแบบตื่นมาคอเคล็ด ก็ให้หาหมอนนะคะ ที่เป็นหมอนเพื่อสุขภาพนะคะ นอนแล้วไม่ปวดคอนะคะ ที่นอนก็ใช้ที่นอนที่เหมาะกับสรีระของเรา ไม่นุ่มหรือแข็งเกินไปทำให้ปวดหลังนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นการจัดสิ่งแวดล้อมขณะนอนหลับนะคะ ให้ห้องเงียบ จัดแสงไฟให้ไฟสลัวนะคะ ไม่ใช้ไฟหลอดฟลูออเรสเซนต์แสงสีขาวนะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นสี warm light อย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ เคล็ดลับอายุยืนชะลอวัย 888 ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ